สวัสดีครับ นักเรียนทุกคนพบกับครูทีสอนคอมครับ ใครๆก็เรียนคอมได้ วันนี้นะครับเราอยู่กันในโปรแกรม Adobe Flash ซี เอส หก นะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูทีก็จะมาสอนเกี่ยวกับการสร้างภาพเคลื่อนไหวแบบ Frame by Frame นะครับ หรือว่าเฟรมต่อเฟรมนั่นเองครับ การสร้างภาพเคลื่อนไหวแบบนี้นะครับ เป็นการสร้าง keyframe ขึ้นมานะครับ หลายๆ keyframe นะครับ ต่อเรียงกัน แต่ละเฟรมจะมีอิสระต่อกันนะครับ การแก้ไขเฟรมใดเฟรมหนึ่งนะครับ ไม่ส่งผลกระทบต่อเฟรมอื่นๆ ซึ่งหลักๆนะครับมีอยู่ สาม รูปแบบด้วยกันนะครับ รูปแบบที่หนึ่งก็คือการสร้างข้อความเคลื่อนไหวนะครับ รูปแบบที่สองก็คือการสร้างภาพเคลื่อนไหวนะครับ แบบย้ายตำแหน่งของวัตถุนะครับ รูปแบบที่สามก็คือการสร้างภาพเคลื่อนไหวแบบย่อขยายวัตถุนะครับ มีวิธีการอย่างไรนั้นเราไปดูกันในรูปแบบที่หนึ่งกันก่อนเลยครับ ไปดูกันเลยครับ อ่าก่อนอื่นเลยนะครับ นักเรียนก็ต้องเปิดโปรแกรม Adobe Flash ซี เอส หก มาให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จากนั้นครูทีก็จะสร้างงานใหม่ด้วยการเลือกที่ Action Script สามจุดศูนย์ นะครับ อ่าพอได้งานมาแล้วครูทีก็จะขยายเปอร์เซ็นต์ของงานเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในรูปแบบที่หนึ่งครับ ให้นักเรียนเลือกไปที่ Text Tool นะครับ ตัว T ตรงนี้นะครับ ข้างล่าง Pen Tool นะครับ คลิกเมาส์ซ้ายเลือก Text Tool นะครับ จากนั้นนำเมาส์มาวางที่ Stage นะครับ หรือว่าพื้นที่ทำงานของเรานะครับ คลิกเมาส์ซ้ายหนึ่งครั้งครับ ก็จะปรากฏเคอร์เซอร์ แล้วก็มีกรอบสี่เหลี่ยมอยู่นะครับ ในเฟรมที่หนึ่งนะครับ ให้เราพิมพ์ตัวหนังสือตัวแรกไปครับ ในที่นี้ครูทีจะพิมพ์คำว่าสายอักษรนะครับเลือกสีก่อนนะครับครูทีขอเลือกเป็นสีม่วงๆนะครับสอเสือ ต่อไปครับ นักเรียนนำเมาส์มาวางตรงเฟรมที่สองครับ จากนั้นกด เอฟ หก นะครับ หรือว่าคลิกขวาที่เฟรมที่สองนะครับ จากนั้นเลือกที่คำว่า insert keyframe ครับอ่าพอ insert keyframe เสร็จนะครับ นักเรียนสังเกตดูว่ามันจะมีจุดสีดำๆเพิ่มขึ้นมานะครับ เป็นเฟรมที่สองครับ จากนั้นเราก็นำเมาส์มาวางที่หลังสอเสือครับ แล้วก็พิมพ์สระอาไปครับ ต่อไปครับให้นักเรียนมาที่เฟรมที่สามนะครับ จากนั้นกด เอฟ หก ครับ เพื่อสร้าง keyframe ใหม่ขึ้นมานะครับ จากนั้นก็มาที่ข้างหลังสระอาพิมพ์ยอยักษ์ลงไปครับ จากนั้นก็มาที่เฟรมต่อไป แล้วก็พิมพ์หนึ่งเฟรมต่อหนึ่งตัวอักษรนะครับ เมื่อครบแล้วนะครับ ให้กลับมาเลือกที่ Selection Tool นะครับ จากนั้นเราจะทำการกดทดสอบนะครับ โดยไปที่คำว่า Control แล้วกดที่คำว่า Play ครับ หรือกดปุ่ม Control Enter ตัวอักษรก็จะเคลื่อนไหวแบบนี้นะครับ เมื่อเรากด Control Enter นะครับ เราก็จะได้ไฟล์นามสกุล .swf นะครับ เป็นไฟล์วิดีโอนะครับ รูปแบบที่สองนะครับ เป็นการสร้างภาพเคลื่อนไหวแบบย้ายตำแหน่งวัตถุนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็ต้องสร้างวัตถุขึ้นมาหนึ่งชิ้นก่อนนะครับ จะว่าเป็นภาพธรรมดาหรือเป็นแบบ symbol ก็ได้นะครับ ในที่นี้ครูทีจะ Import รูปเข้ามานะครับ เลือกไปที่ไฟล์ เลือกคำว่า Import ในที่นี้ครูทีจะเลือก Import to Stage เลยนะครับ จากนั้นก็เลือกรูปครับ แล้วก็กด Open ได้เลยครับ อ่า เราก็จะได้ยานอวกาศมาหนึ่งรูปนะครับ อ่า เมื่อได้แล้วนะครับ เมื่อ Import รูปมาแล้วนะครับ ให้เราคลิกที่เฟรมที่สองครับ จากนั้นกดปุ่ม เอฟ หก นะครับ หรือว่าคลิกขวา Insert Keyframe นะครับ ในเฟรมที่สองนี้นะครับ เราจะเลื่อนรูปมาข้างหน้าเล็กน้อยครับ พร้อมกับเลื่อนขึ้นข้างบนเล็กน้อยครับ ต่อไปครับ มาที่เฟรมที่สามครับ กด เอฟ หก ครับ เลื่อนไปข้างหน้าเล็กน้อย เลื่อนลงมานิดหน่อยนะครับ อ่า เฟรมที่สี่ เอฟ หก ครับ เลื่อนไปข้างหน้าเล็กน้อย ขึ้นบนนิดหน่อยนะครับทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะถึงด้านขวานะครับ เทคนิคก็คือหากเราเลื่อน ขยับให้วัตถุนะครับ เคลื่อนไวเกินไป การเคลื่อนไหวของวัตถุก็จะไม่ smooth หรือว่าไม่เนียนนั่นเองครับ จากนั้นทำการทดสอบโดยการกดปุ่ม Enter นะครับ หรือว่ากดปุ่มหรือกด Ctrl แล้วก็กด Test Movie ครับ แล้วก็เลือก Test ครับ วัตถุก็จะ เคลื่อนไหว จากด้านซ้ายไปด้านขวาวนไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ต่อไปรูปแบบที่สามนะครับ การสร้างภาพเคลื่อนไหวแบบย่อขยายวัตถุนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้อง Import รูปเข้ามาก่อนนะครับ ในที่นี้ครูทีจะเลือก Import to Stage เลยนะครับ จากนั้นก็เลือกรูปครับ กดปุ่ม Open ได้เลยครับ เมื่อเราได้รูปมาแล้วนะครับ ให้ทำการเลือก Free Transform ครับ หรือกดปุ่มตัว Q ก็ได้ครับ จากนั้นมาที่เฟรมที่สองครับ แล้วกด เอฟ หก ครับ เพื่อสร้าง keyframe ใหม่ จากนั้นขยับลงมาข้างล่างเล็กน้อยครับ พร้อมกับขยาย กดปุ่ม Shift ค้างไว้นะครับ เพื่อคงสัดส่วนของรูปนะครับ เฟรมที่สาม กด เอฟ หก ครับ แล้วก็ขยับลงมาเล็กน้อย พร้อมกับกดปุ่ม Shift ค้างไว้ แล้วก็ขยายอีกนิดหน่อยครับ เฟรมที่สี่ กด เอฟ หก ครับ ขยับลงมาข้างล่างเล็กน้อย แล้วก็ขยายอีกนิดหน่อยครับ เฟรมที่ห้าครับ เอฟ หก ขยับลงมาข้างล่างครับ แล้วก็ขยายอีกนิดครับ ทำต่อไปเรื่อยๆจนกว่ารูปจะขยายใหญ่ที่สุดนะครับ หรือว่ามาทางด้าน ขวามือให้หมดเลยนะครับ จะขยายก่อนแล้วค่อยขยับก็ได้นะครับ อย่าลืมกดปุ่มชิปค้างไว้ด้วยนะครับ
You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
เมื่อเราขยับจนพอใจแล้วนะครับ ก็กดปุ่ม Enter เพื่อทดสอบดูครับ หรือกดปุ่ม Ctrl Enter เพื่อทดสอบดูครับ เมื่อทดสอบดูเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สามารถกดปิดไปได้เลยนะครับทำการบันทึกครับ เลือกไปที่ไฟล์ครับ แล้วก็เลือกที่คำว่า Save As นะครับ จากนั้นไฟล์ Name นะครับ ก็เปลี่ยนชื่อนะครับ จากนั้นกดปุ่มบันทึกได้เลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการสร้างภาพเคลื่อนไหวแบบ Frame by Frame นะครับ หรือว่าเฟรมต่อเฟรมนะครับของโปรแกรม Adobe Flash ซี เอส หก นะครับไงก็อย่าลืมเอาไปฝึกทำฝึกใช้กันดูนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ครูทีจะเอาลงให้ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้มีแต่เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ